เฮ้ยแครี่ไม่กดแข่งแล้ว
เล่นตาย กำลังไป
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมครับเบคอนเจมโคนะวันนี้เจมก็จะมาแนะนำนะครับผม patch ใหม่นะตัวที่เน buff มา โอ้โหคือตอนนี้เฟี้ยวจัดเลยน่าจะเป็นตัวนี้นะ Quillen นะ Quillen เนี่ย buff มานะปกติถ้าฟัน cri แบบมันจะ cri สูงสุด 1,500 นะตอนนี้มันถูก buff ให้เป็น 2,000 แล้วก็ skill แรกนะโบนัส damage แรงขึ้นนะก็น่าจะเฟี้ยวๆอยู่นะเนื่องจาก carry โดน nerf assassin โดน buff เจมว่าน่าจะโหดโหดมากนะมา rune ที่ใช้แล้วก็ item แล้วก็พลังแฝงนะที่เจมแนะนำนะเจมให้ใส่เป็น rune ที่เขาแนะนำมาเลยนะมันจะมีอันนี้ rune แนะนำคีแรงนะ ก็จะเป็น Rampage Assassinate แล้วก็นี่ครับผม Dragon Claw นะเอาเน้นแรงไปเลยนะไม่ได้ใส่สปิริตนะใส่ Assassinate นะซึ่งแรงนะอันนี้เอาแรงไปเลยมันก็จะประมาณนี้ item ที่ออกก็จะเป็นเซตนี้เลยนะแต่ว่าตรง Broken Spear เนี่ยให้ใส่เป็นอันนี้แทนให้ใส่เป็นอเล็กแทนแล้วก็ขึ้นเป็นอันนี้แล้วก็จะขึ้น Broken หรือว่าจะขึ้นโอมิก็แล้วแต่นะส่วนรองเท้าเจนแนะนำให้ออกเป็นอันนี้เพราะเอามาวิ่งเร็วเวลาแบบเราเข้าไปฆ่านะแล้วพอเราได้สักชิ้นนี้แล้วเราค่อยขายวิ่งเร็วออกเพราะว่าเราจะได้ Broken มาแทนรู Broken มาหรือไม่ก็เป็นมูลาถ้าจริงๆมันควรออก Broken แหละเพราะว่าเอามาวิ่งเร็วด้วยแล้วก็เข้าเราจะเข้าแต่ตัวบางด้วยเราจะไม่ค่อยเข้าตัวแทงมากเท่าไหร่เราก็จะออกเป็นมูลา แต่ออกเป็นชิ้นเล็กก่อนแล้วให้ขึ้นคีนะออกเป็นชิ้นนี้ก่อน แล้วขึ้นคี เสร็จแล้วก็กลับมาออก Broken ก็ได้แล้วออกแล้วก็ออกเป็นโอมิแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าเป็นกันเวทแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ออกเป็นเกิดนะก็ประมาณนี้พลังแฝงนะพลังแฝงที่ใช้ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นตายเกิดนะนี่ก็เป็นเซตนี้นะเป็นแรงเลยนะ โอบนี่ก็เอาไว้แบบว่ากันตายเวลาแบบว่าเราเข้าไปแล้วมันไม่ตายเหลือนิดหน่อยแล้วให้เพื่อนเข้าไปซ้ำแล้วพอเวลาเราอบหมดโอบเราก็ skill ออกนะ ulti ออกได้ก็ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นแรงเลยอันนี้เป็นเจาะเกาะ เพิ่มเจาะเกาะนะแล้วอันนี้ก็เป็นความแรงเพิ่มความเสียหาย 3% หรือว่าถ้าคนอยากได้แรงเลยแบบว่าแรงสุดๆไปเลยแบบว่าอันนี้ก็อันนี้เอาแบบ damage ล้วนนะอันนี้ damage ล้วนก็เป็น Curse นะ Curse แล้วก็สีเหลืองอันนี้แต่เจมจะเล่นเป็นตายเกิดนะแต่ก่อนจะไปชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับช่องของเจมด้วยนะครับผม แล้วไปเจอกันในเกมนะจ๊ะ เฮ้ย
เฮ้ย
โดนด้วยว่ะ โลครึ่งหลอด เฮ้ยเข้ามาปวดเลนว่ะ เฮ้ยมาปวดเลนว่ะ
The stench of morals pervades this place.
ไหวป่ะก็ได้นะ
ตายแล้วนั่น
ตายอยู่
ดึงอะไรมานะ
ดึงไม่โดนได้ไงวะนะ อุ้ยจะตายหมดเลย
เอาไปนี่ไปกลาง
ตรงกลางจะตายหมดเลยเสียเป็นสองตัวโดน โอ้ โดนมึงไอ้นี่ไม่โดน
หมด
ฝั่งโคตรขาเลย
Don't pester me with your fairy tales of good and evil.
จะรอดึงหนีกัน
Too slow!
เฮ้ยเรื่อง
Oh.
ตัวไหนจบล่างปะ
You lost!
ไม่รู้อะ
ไม่มีเธอ เลยดึงตรงกลางเดียวเลย
เล่นตัวเล่น
มันกับ
จบล่าง
ความเป็น
ล่าง
ไอ้เหลือไม้อยู่กลางหน้าอยู่มังกรใหญ่เยอะ
ขวาน่าเยอะ
Nothing is truly sacred. Don't make me come for you!
อุ้ย วันเดอร์มันเอาเยอะเอ้ยแก๊กมันเอาเยอะว่ะ
The stench of morals pervades this place.
เป็นแอสเซนก้าจะขึ้นกลางได้
I will enjoy this!
ป่าหน้าจบล่างนะระวังโอ้ยโหบน
ไม่
บน
ไม่มันยังไม่เอาบูเลยนะ
Don't pester me with your fairy tales of good and evil.
ยังไม่เกิดเลย เกิดละ ล่างไม่น่ามีอะไรแล้วป่ะ
ตรงนี้เต็ม
Nothing is truly sacred.
ล่างมีวันเดอร์กับคาเฟ่
I will enjoy this!
เยอะเยอะเยอะล่างเยอะ
ปัด เลสมันน่าจะใกล้เกิด
วันเดอร์โลนะ
Me come for you!
ไม่น่ามีหรอเอ้ยล่าง
ยังโดนนะ
ไปอยู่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  ได้ป่ะได้ป่ะสี่สี่มีไอ้นี่อีกตัวนึงผมมันน่าถอยแล้ววะ
ไปนะ
เฮ้ยวันเดอร์ กลาง เฮ้ยแครี่ไปกดแข่งแล้ว
เลนตาย
Come for you!
สวยจัดแต่แครี่ตัวเดียว
แครี่แข่งแล้วมันแข่งลง
The stench of morals pervades this place.
ก็มาฟิกไปแล้วป่ะเมื่อกี้ตรงกลางน่าจะนะ
ไม่รู้
ช็อตที่ตีเมื่อกี้
ไอ้นี่จะตายอยู่นะ
Come for you!
กลางหน้าเยอะ เดินโฟ
I will enjoy this!
ล่างหน้าเยอะ ไปบนอยู่
Politics is not about right and wrong.
คิดป่ะ
It's about winning and losing.
มี มีหนึ่ง
Don't make me come for you!
โอเค
ข้างล่างระวังนะ
อืมเซฟอยู่
กลางน่ากลัวจัด
เฮ้ยผมกลางหน้าไม่เอาเลย
ขวาได้เยอะ
เอาปะ
ไม่ได้
I will enjoy this.
ตายละ
Come for you.
ไม่ได้ได้อยู่ปะไปอยู่7 วิ 4
Watch your step.
เดี๋ยวมาไปนะ
วันเดอร์ตาย
I will enjoy this.
รอดปะวันเดอร์ตาย
ถ่ายรอบ ไม่บนโดนนะ
เออไม่เป็นไรเกี่ยวหมดแล้ว ในการขึ้นบนเลย
แจ็คเล่นดีจัดเลย เอาเดาไง
ขึ้นมาขึ้นมามันจะบวกหมดแล้ว
ขึ้นบนไป แจ็คโซนล่างอยู่เลย
ฆ่าคนได้
อืม
มาอยู่ เฮ้ยสลับว่ะ
ล่างสองล่างสอง
ได้อยู่บน
หน้าสลับ
ล่างโผล่สองแล้ว
เจ็บ ได้อยู่
แจ็ครอดึงอยู่
ได้นะข้างล่างมันตัดคีบว่ะ ไม่กดไปกันด้วย
เป็นกล้าต้องลงแล้ว
ไม่งั้นไปเล่นกลางนะเดี๋ยว
ได้
ได้เนี่ย
กำลังไป
เฮ้ย
ไป
ฝั่งเข้า
You lost.
Your tower has been destroyed.
Come for you.
เดี๋ยวมาถึงอีกแล้ว นี่แค่วิ่งมาแทงคีบกลางแล้ว
Shut down.
ไม่อาย
เข้าดาร์กเลยหรือเปล่าวะเนี่ย
ได้อยู่นะโลสองตัวเลยป่าก็โลแครี่ตาย ป่าโลแครี่ตาย แกต้องดึงอย่างแม่น คือโดมันโดดึงแบบมีหวังตลอดเลยว่ะ
ดึงแบบพิส่งอะนะ
เออมันดึงแบบโดนอ่ะยัง
ลุ้นเหรอ
ไม่โดนกีบก็โดนคนเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย
จริง
โดนคีบก็โดนคน <laughs> อะไร
โดนลมเลยเหรอ
เอ้ยตรงกลางมีศพปะเนี่ยโชว์ดิแจ็ค
I will enjoy this.
เฮ้ย
นี่ไง
ไม่กับไอ้อ่ะ
เออเห็นยางของจริงอ่ะ
มันยังเอาเลยไปอยู่ตรงกลางมีอะไรปะ
Oh.
ว่ามีละ
ไม่
ไปอยู่
Don't make me come for you.
Dominating.
I will enjoy this.
An ally has been defeated.
ดาวล่างเลยดิเดี๋ยวปล่อย
เออได้แล้ว
เฮ้ยหรือปล่อยล่างแล้วเล่นบนกลาง
Slow.
เอาไงเนี่ย
ไม่ได้เนี่ยเล่นบนกลางก็ได้เนี่ยเดี๋ยวว้าร์ปไปปล่อยบ้าน ได้เว็บกลางไหมนี่ไปเรื่อย
อืม ปล่อยเวฟล่างกินไปเรื่อยๆได้อยู่ โลให้อืม
ซ้ายซ้าย ไม่มีอันติ
ไม่มีลำอ่ะ
Is everything.
อุ้ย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 แข็งหมดแข็งหมด เล่นกลางกับบนได้นะเว็บล่างปล่อยแช่
Don't make me come for you.
เจมไปทำเว็บบนไปไปเล่นกลาง
The stench of morals pervades this place.
เจมโดนดักปะเนี่ย เอ้าโดนเลย
เคลียร์ไวจัดเลยเมื่อกี้เนี่ย2,000เฮีย เอาป่ะตรงกลางเนี่ย
มันดีอยู่นะ
สี่เหรออ๋อเจ็บนี่ว่ะเฮ้ยพุกตัวอีกแล้ว
Will enjoy this.
Legendary!
ที่นี่อยู่
เฮ้ยเฮีย
อืม
มันจัดเลย
เป็นของจริงจัดเลย เฮีย คือฮุกแม่งเกือบ100
<laughs>
เปอร์ อะ
Your tower has been destroyed.
ก็บอกแล้ว ไม่โดนคีบก็โดนคนเนี่ย
ต้องเล่นแล้วว่ะเว็บสร้าง
เออต้องไปเล่นล่างแล้วเดี๋ยวเอาคนนี้นะ
กลาง ตายหนึ่งผู้แรงสัตว์แม่
Legendary!
คิกซี่เนี่ยบัฟมาโคตรโหดเลยเที่ยมันบัฟเวอร์เกินคิกซี่
เฮ้ย
คนบัฟ
โอ้โห คาเฟ่ยิงคิดดอกเดียวแตกเลย
ได้อยู่มันสวยสกายกูมาอยู่
Shut down!
วิ่งมาซ้ายอ่ะ
ตายสองแล้วเหลือแค่ตรงนั้นอะเหลือแค่แครี่อะ
An ally has been defeated.
มันน่าเคลียร์มังกรว่ะ คาเฟ่ยิงเจมดอกเดียวว่ะตัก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 
Oh.
โหได้ก็ต้องเอา
Your team has destroyed a tower.
กลางหน้าได้
ต้องเล็งคาเฟ่อะ
เดี๋ยวเอานะ
หรือก็คาเฟ่ ได้ว่ะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเจม
Enjoy this.
You have defeated an enemy.
ตายเร็วจัด
เฮียมันแรงจัดเลย2,400อ่ะเมื่อกี้ เนี่ยดาร์กเราเกิด
Politics is not about right and wrong.
ตัวละ
It's about winning and losing.
โอ้ย ต้องผลักคีบกระเด็นเลย
ไกลจัดอะแม่งผลักสุดระยะ
เอาโดนเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย
เปิดดาร์กนะแครี่ไม่อยู่
เออ
โอเค
เลยมันรวยแล้วมันหนีฟาร์มเดียวอะ
เดี๋ยวไล่ตอดให้
Don't pester me with your fairy tales of good and evil.
เฮียเมื่อกี้ที่2,400
ปล่อยล่างอ่ะ
Victory is inevitable!
ล่างมันพอมีหวังได้ตีไหมเนี่ย
ไม่รู้แต่เอากลางให้แตกก่อนก็ดี
ไอเยล เจมผมปล่อยนะไปปล่อย ล่างก่อน
Your team has destroyed a tower.
How
แล้วมาเอาก่อน
come for you?
โดดทำไมวะเนี่ยเพื่อน
โอ้ย หายไวเลย
ผ่านแล้ว
ล่าง
An ally has been defeated.
นะ
The state. I will enjoy this.
You have defeated an enemy.
หาย ที่ตายอันติทีเดียวเลยวะได้วะ
Don't make me come for you.
เอ้ยดอกไม้ไปทางนู้นเจอ
ป้อม
An ally has been defeated.
มันตามมาละ
สายแม่งแรงจัดเลยว่ะ
อุ้ย เออมัน skill แม่งแรงเดียว
เชี่ยอะไรวะน่า คลิปล่างจะเข้าอีกว่ะ
กลาง
เฮ้ยดูหน่อยเฮ้ยมาอยู่
ข้ามนี้กัน
อุ้ยกระเด็น
แม่
ไปอยู่เลย
ผลักคนไกลเลย
เอาป้อมกลางก่อนก็ได้ใช่ไหม
เล่นกลางก่อนเล่นกลางก่อนเฮ้ยเพิ่งด้านล่างเพื่อน อย่า เชี่ย
Nothing is truly sacred.
กลาง
Don't make me come for you.
สแกนไปเอาหลังกันดิ
อืมกำลังไป
เฮ้ยไปโคก่อนได้นะเฮ้ยเกิด ไม่ได้ละ
I will enjoy this.
คลิปกลางว่ะ เจมจะฝากใครเคลียร์กลางด้วยมันไม่ยอมเสียกลางเลยว่ะ
อืม
ไม่มีรถถังด้วยนะ ตีได้
Don't pester me with your fairy tales of good and
35
มันรวยว่ะ
evil.
ต้องรอแก๊กคุกอะสวยๆที
Don't make me come for you.
เฮ้ยมันไม่ปล่อยกลางเหรอ กาตีดิ
ปล่อยมันจะเอาให้ได้เลย
Politics is not
ไม่เดี๋ยวไปทำเว็บบนปั๊บ
Your team has destroyed a tower.
It's about winning and losing. Oh, I will enjoy this.
เดี๋ยวเป็นลำแรกเขาหน่อยดีกว่า แชอบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจมส์รอให้เจมส์จะได้เกิดละ
โอเค
Oh.
ดาร์กตัวต่อไปเรารอเอาเคดัสก็ได้เนี่ย
สอง buff ได้เนี่ย สอง buff จบเลย
รอ
You lost.
ดูเชิง
แต่ว่ามันน่าจะมีเกิดแล้วอะ ฝากกีดัส ยังขาย 2,000 กว่าเลยเต็มเลย ที่โชว์เนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวมาฟิกเดี๋ยวมาฟิก
เออไป
Power is everything.
เดี๋ยวมาฟิกไปแล้วฟิกหนีไปแล้ว
ไม่ยอม
Don't make me come for you.
ได้นะเว็บล่างสวยอะ
ของได้นะ
เอามังกรเอาคองก่อนดีกว่า มันจะเล่นนะ เนี่ย
Nothing is
เฮ้ย
อุ๊ย
truly sacred.
โอ้ยอุ้ย
An ally has been defeated.
เอาไปปะ เนี่ย
แม่งล้างจบเลย
ดูอยู่
ยังไงเรียน
เจ็บหมดเลยเนี่ย
โอ้ดังวีได้หมดเลย
I will enjoy this.
โอ้โหโอ้ป่ะ เฮ้ยไม่โดน
ปล่อยมาแล้วแหละ
โอ้ ตาย
อืมเสียดายไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ย เล่นได้ของอยู่
Ninaho nataparan,
อุ้ยเกือบตาย
วิ่ง
Ivabani.
เนี่ยเอ้ยช่วยเพื่อนหน่อย
วิ่งวิ่งมันตายแล้ว
Shut down.
อืม
มาอยู่สกายเล่นดิ
เฮ้ย
An enemy has been
เข้ามังกรก่อน
อืม
defeated.
ว่า
มาก็ได้มาแล้ว
เอามังกรก่อน
ไอ้ขาด101เดี๋ยวแป๊บนึงได้เขียวแล้ว
ตามมา
ว่ามันมาว่ะ
เจมส์อย่าเล่นนะรอมันเข้ามาค่อยเล่น
ดูละ
เฮ้ยมันแทงไม่โดน
ไปถึงจะมี่อ่ะ
Don't pester me with your fairy tales of good and evil.
เอาดิ
แรง
ได้ละปล่อยเลย
มันซ่ามากเลยนะเว้ยไอ้ carry มันอะ
I will
คือแบบ
เออ
enjoy this.
ปลาดัก
Oh.
โอมคนดักก็เหรอ
กูดับ200เลย
Don't make me come for you.
เล่นเว็บบนปล่อยเว็บบนไหม
Victory is inevitable.
ไม่ต้องเคลียร์มั้ง
เว็บโหดอยู่
เล่นกลางล่าง
Oh.
เพิ่งโดนนะกูโหดนะเรา
แอสเซนก้าแรงจัดตอนนี้
อืม
ไอ้ตูเลนมันมีโอฟว่ะล้วงมันไม่ได้
อืมใหญ่
เลือดเดือด
อืม
ข้ามไปมันตายเอง
ต้องเอาเรียวมะ กับคาเฟ่มีของ เดียวเฮ้ย
เฮ้ย
I will enjoy this.
เฮีย ฟันอยู่จะตายแล้ว ตายแล้วเอาหน่อย แต่นี่ตาย
โอบแล้วโอบแล้วแครี่มันเอ็กเมดออฟเอ็กป่ามันโอบแล้ว
โดนแคลรี่สูบ
ป่ามันโอบแล้วนะ
อีกทีแล้ว
แล้ว เฮียมันอยากเอาเลยว่ะอยาก
<laughs>
ไม่มันฮุกโดนทีแรกแล้วเว้ย
I will enjoy this.
มันจะกิฟ
Don't make me come for you.
ว่าแม่ง ไม่ตอนแรกมันโดนทีหนึ่งเลยเว้ยแต่แม่งก็ล้างเสร็จมันก็ฮุกโดนอีกทีหนึ่ง
อืม
อย่า
ที่
เออ
แม่นจัด
ไม่งโคตรแม่นเลยเนี่ย
โหดจริง
ทองปะเนี่ยแต่แอสเซนก้ากูว่าน่าทองเว้ยมันเล่นไอ้เนี่ย
เออเล่นบ่อยเลยเนี่ย
ไอ้ห่าจัดเลย ที่มันแม่นจัด
I will stop at nothing.
ไม่ทองด้วยว่ะไอ้เหี้ย
เออก็เพิ่งได้
คือแบบไม่ต้องทำอะไรแม่งคุกมายกอันติผลัก
เออ
เป็นไงก็จบลงไปแล้วโอ้โหคือแบบว่าตอนนี้ ดูเดือดมากกดไป15 คิวนะเจอกอเลียสด้วยนะกอเลียสใช่กอเลียสอุ้ยคาเฟนี่ทอง โอ้โห คาเฟนี่กับ เอ็กต้าทองนะ2ตัว ฝั่งเราเจมก็กดกับจอมมี่แล้วก็สกายนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะแล้วทุกคนที่คอยสนับสนุนกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรต่อไป รอเลยนะจ๊ะสวัสดีครับ